โอเคครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่ผมในเกม Home Sweet Home Survive นะครับผมฝีมือคนไทยกันนะครับ ผมไม่ได้เข้าเกมนี้มาในรอบกี่ปีแล้วเอ่ย <laughs> นานมากเลยอะผมจำได้คือช่วงแรกผมจับไปอะแทบหาคู่ไม่ได้เลยครับ อ๋อโอ้โหหน้าต่างเปลี่ยนไปเยอะมาก เปลี่ยนไปเยอะมาก ระบบแรงหรือเปล่าเนี่ย ไม่แน่ใจ <laughs> คือ โหไม่ได้นานมากแล้วตัวไหนมันเปลี่ยนอะไรบ้างอะอ๋ออ๋อ อ๋อเงินเปลี่ยนเป็นหยดเพชรเหรอ ปกติอยู่แล้วไหมอะ <laughs> ผมไม่แน่ใจอะเออเงินเหลือ0 บาทอันนี้ฟรีหรือเปล่าน่าจะฟรีแหละ เห็นมันเขียนศูนย์เนาะ โอเคได้ด้วยครับจริงด้วย เออโหแล้วไม่น่าเชื่อว่าเขาจะอัปเกรดใหม่ให้เป็นอย่างนี้นะครับผม โหเปลี่ยนไปเยอะมากแต่ก่อนนี้ผมจับคู่ไม่เจอคนเลย <laughs> ครับผม เดี๋ยวลองจับคู่ดูครั้งนี้เราจะได้เจอคนเยอะเหมือนเดิมหรือเปล่า ผมขอออกก่อนออกไงวะเนี่ย เอ๊ะมันทำไมอยู่หน้านี้ยาวเลยวะอ๋อนี่ไง สตาร์ทเกมอันนี้ใช่ไหมเฮ้ยไม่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 เป็นมนุษย์ครับไม่เป็นฆาตกร อันนี้คืออะไรอะอ๋อจับคู่ อ๋อโอเคครับผม แล้วคืออัปเดต patch ใหม่นี้คือมันจะรี perk ผมหรือเปล่าอะ ผมจำได้ว่า หลังอัปเกรดไปเนี่ยผมก็ซื้อ perk มาอยู่นะ เหมือนจะมีอัปเกรดรอบนึงอะ มันจะมีให้ผมซื้อ perk ปะคือมันรี perk ให้ผมไปต้องไปซื้อเอาอะครับ ใช่ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า <laughs> แต่เหมือนจะใช่ <laughs> นะครับผม ก็ เรามารอดูนะครับว่า เฮ้ยไวว่ะ เค เอาเรื่องจัด อะแล้วทำไมเป็นสี่อะอะอ้าว อะอะนี่นี่นี่ <laughs> นี่ผมหลงโหมดอะไรครับเนี่ย อะแล้วทำไมตัวละครมีแค่ตัวเดียวเปลี่ยนตัวละครได้ปะ อันเปลี่ยนตัวละครยังไงอะอันนี้ไม่ใช่ คืออะไรวะอันนี้คืออ๋อนี่ไง ผมเปลี่ยนได้เลยใช่ไหม ผมเปลี่ยนเป็นพี่แป้งแล้วกัน โอเคครับ เราเล่นฆาตกรไม่ได้เหรอ แล้วกดพร้อมได้เลยใช่ไหม อ่าจริงด้วย มันเป็นโหมดอะไรอะ มาแนวแปลกแล้วไง ว่าจะเล่นปกติธรรมดาดันได้โหมดแปลก <laughs> ไม่เคยเล่นเลยอะแล้วเพิ่งเข้ามา เล่นในรอบหลายเดือนหลายปีนี่เอง อัปเกรดครั้งใหม่นี้สะเทือนวงการจริงครับ โหมด 4v4 เหรอ แล้วผมต้องมีหน้าที่อะไรอะฆ่ามนุษย์ฝั่งตรงข้ามเหรอ เออแล้วขยับไม่ได้เออ ขยับไปแล้ว <laughs> อ๋อโอเคโอเค มากันเลยครับ ว้าวภาพสวยขึ้นด้วยนะหรือผมคิดไปเองหรือเปล่า เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรอะ งงไปหมดแล้วตอนนี้ อัปเกรดมานี่งงไปหมดละ ได้อะไรโอเค เส้นใหญ่ อ๋อกระโดดไม่ได้ลืมไป นึกว่าจะกระโดดได้ สวดแล้วเหรอแล้วเราต้องทำอะไรอะ อ้าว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 ตะกี้อะไรอะ ขอหน่อยเพื่อน โดไม่ได้ด้วย
เพื่อนเอ้ย
เอ้า เอ้าเอ้า สวดได้เลยเหรอ อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเคสวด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 ก็สวด โอเคครับเฮ้ยเหมือนจะสวดไวขึ้นด้วยนะ แล้วเหมือนจะยังไม่เจอผีทุกคน อันนี้อะไรอะ สวดได้ของเหรออันนี้มันเป็นอะไรอะ กงกะโหลกไฟเหรอ งงอะหมวดนี้ต้องทำอะไรอะ แล้วนี่คือศัตรูฝั่งตรงข้ามใช่ไหมผมต้องทำอะไรตีเขาปะ อะไรอะเออเออเออ สวด ไม่รู้อะตอนนี้สวดไว้ก่อน อืม ชิวๆครับ อ่ะจะอุ้ยชิวๆไหมล่ะ แล้วคืออะไรอะมันให้ลูกไฟมา ผมมีสองลูกแล้วนะ ต้องกินเหรอ อะอะ คืออะไรอะ อะ what the โอเคครับผมเราก็มาเกิดใหม่กันอีกรอบนะครับผม เป็นโหมดที่ชวนงงดีฮะ เราไฟอย่างนี้กับคุณเธอไม่ได้เลยเหรอ <coughs> แล้วทำไมตาเป็นตาสีแล้วนะ เฮ้ยอย่าตกใจใจเย็น เรามาดี <laughs> อันนี้คือสายสิญจน์หรือเปล่า งงอ่ะแป๊บนึง อันนี้อะไรอ่ะ <coughs> โอเคครับผมสวดต่อเลย <coughs> เป็นงงๆนะ โอเค เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยมาสวดใกล้ๆนี้มันว่าแล้วว่าแล้ว โอ้ยใช้โอกาสสวดอย่างนี้เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวผมก็ใช้ได้ปะเอ้ยยังไม่ได้อะมี cooldown
มาอีกแล้วเหรอเนี่ย
มี cooldown อะ อีก30กว่าวิฮะ20กว่าวิ เป็นโหมดที่แบบว่าต้องสวดใช่ไหม พอครบปุ๊บเราก็ เอาลูกไฟมากลายร่างเป็นฆาตกร แล้วก็ไล่ฟัด ผู้รอดชีวิตของอีกฝั่ง อ่าฮะ ผมก็ <laughs> ค่อยศึกษาเอาแล้วกัน ยังใช้ไม่ได้อะ ทำไมอ่ะ หรือว่าฆาตกรมีเยอะแล้วอ่ะ ว่าไงพวก ใช้ได้ยังยังไม่ได้ รอใช้แล้วตอนนี้ จะสวดเพิ่มดีไหมอ่ะมา ระหว่างรอฮะ โอเค อาจจะ เขาไม่เห็นเรา อุ้ย มาเป็นตาแสงเลย อะไรอ่ะใช้ได้แล้วเหรอ อย่างนี้ก็สวยสิครับ ขอบ้างมะ ฮิฮิว ได้เวลาสนุกแล้วสิ เอาไปหนึ่งที เอาไปหนึ่งที โอ้โห ไปคุ้มกันกันดี ฝากไว้ก่อน อาจจะอะไร อะไร เฮ้ย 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 ไปไหน ชิบหายอาจจะอะไร โอ้โห โดน ยังจะโดน โอ้โอ้โอ้ โอ้โห ข้าวสารเสกเหรอพี่ โอ้โห ผมนี่มั่ว มั่วแล้ว มั่วแล้ว ตอนนี้ โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยแสบ แสบไปทั้งหัวใจ แสบ โอ้โห ขอสักทีดิ สักทีสิ สัก โอ้โห หลบทัน พระเจ้า อยู่ไหนล่ะ ทางนู้นเหรอ โอ้โห execute ต้องกด E แล้วก็ ตัวอักษรตามเหรอ โอเค ทำไมเขาไม่ค่อยชอบเดินกันอะ เหมือนปล่อยให้ฆ่าง่ายเลยอะผมไม่เข้าใจเหมือนกัน มีความหมายลึกซึ้งอะไรหรือเปล่า โอเค เราไปไล่ล่ากันต่อครับ อาจจะ
น้ำหนักมันเข้าไป
ผีนี่ตบผมได้ปะผมจะมี damage โดนผีไหมนะ ไปไหนละคน โอเค คนอยู่นั่นครับ แล้วผีตามเลยนะประเด็น เพื่อนไปไหนหมดอ่ะ โอ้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 เนี่ยเนี่ยไปไหน ไปไหน ไปไหนครับพี่ ไปไหนครับพี่ โอ้ย ชิบหายแล้ว ผมจะแตก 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 เอาหาย มันอยู่ไหนวะ โอ้มันอยู่นั่น <laughs> พี่ก็เนียนเกิน พี่ก็เนียนเกิน ขอสักที โอ้ย ขอสักทีสิ ลดลง โอ้โห สลายหายโต แล้วมันจะมีแต้มขึ้นด้วยนะทุกคน ข้างบน6-3ฆ่าคนเหรอ เกี่ยววะ ผมดูสกอร์สิ คิว6นี่ไงผมเก็บอยู่คนเดียวเลย ทีมตรงข้ามเขาก็ เหมือนกัน เอ๊ะ งง เหมือนเพื่อนจะแปลงร่างเป็นฆาตกรนี่ แล้วเพื่อนไม่ได้เก็บคิวเลยเหรอ หรืออะไรอะ งง หรือฆาตกรมันเป็นได้แค่คนเดียวในเกมเหรอครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่สวดเสร็จก็ได้ลูกไฟกันทุกคนนี่ ก็แล้วแต่คนจะกดเนาะ คิว6อ๋อ ฝั่งนั้นเขาน่าจะฆ่าได้3ใช่ไหม แล้วผมฆ่าได้6แล้วจะเอานับตามคิวได้อย่างนี้เกมมันจะจบ ยังไงอะเหมือนกับเอาเวลาอย่างนี้เหรอ ถ้าเวลาหมดใครคิวเยอะสุดก็ชนะ พอเข้าใจละ ถ้าอย่างนั้นแล้วทำไมเขายืนให้ตีฟรีๆเลยอะ ไม่อยากชนะกันเหรอ เดี๋ยวนะ เอาจู่ๆเพลงก็เปลี่ยนแนว เกิดอะไรขึ้นครับ
ถ้าไม่ได้เณรรูปนั้นช่วยไว้
เสียงอะไรอะ
วิญญาณเราคงแตกสลายแล้ว
เสียงอะไรฮะ ว่าไงครับ ต่อยเขาได้ปะ
ทำไมมันวังเวงอย่างนี้
ไม่รู้เหมือนกันพี่ <laughs> ต่อยได้ไหมเนี่ย ต่อยได้ปะ เก็บไม่ได้ด้วยของคนอื่น ผีก็ไม่โผล่ด้วยนะนั่นไงลูกไฟ เล่นอีกรอบได้ปะไม่ได้ละ โหหมดยุกเลย กำลังไล่ฟัดอย่างมัน โห โอเคฮะ น่าจะต้องรอเวลากันหมดแล้วค่ะเนี่ยแล้วนี่คืออะไร สีม่วงๆมันอะไรอะ โอเคจบเกมครับทุกคน เอ๊ะ ทีมผมปะเอ้าไม่ใช่ทีมผมนี่ เอ้าแล้วทำไมเขาชนะวะ เอ๊ะเอ๊ะ อ่ะเดี๋ยว ก็ผมก็ชนะนี่ ไอ้งง งงไปหมดละ งงเป็นไก่ตาแตกเลยตอนนี้ โอเคครับผมก็ จบไปอีกหนึ่งเกมนะครับทุกคนครับ โอ้โห ถือว่าอัปเกรดใหม่มานี่ก็ กราฟิกสวยขึ้นมากเลยครับผม แล้วก็มีระบบเยอะมากครับทุกคนครับ น่าจะมี rank ด้วยมั้งเนี่ยผมยังไม่ทันได้สังเกตนี่ไงมีอันนี้ด้วยมี rank ด้วย มีระบบ rank เข้ามาแล้ว ครับผมก็สำหรับคลิป part นี้ก็ขอจบกันเพียงเท่านี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมขอบคุณครับ